มันปกติก็จับขายกิโลละ62 บาท ก็สูญไปหลายแสนอยู่ครับ
คิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
น้ำเสียครับ เพราะว่าทุกปีไม่ตาย ทีนี้พอน้ำดำมามันตายครับ
อยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็อยากฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ ลำน้ำให้ดูให้หน่อยครับ ว่าอย่าให้โรงงานปล่อยน้ำเสียมามากนะครับ มันเดือดร้อนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานะครับ หรือว่าชาวบ้านที่ใช้น้ำอุปโภคบริโภคของน้ำพองนะครับ มันเดือดร้อนนะครับ
น้ำเสีย ส่งผลกระทบ พูดเป็นตัวแรกไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเสียทั้งเวลาที่เราได้ เลี้ยงมากระทำมา เสียทั้ง โอกาสในการตลาด เสียทั้งความรู้สึก ซึ่งพวกเราชาว ปลากระชังได้ต่อสู้มา แต่รับรองไม่มีการท้อครับ สาเหตุน้ำเสียมันลึกเกินกว่าที่ผมจะวิจารณ์ได้ เพราะว่าน้ำไม่ไหลแน่นอนครับ ค่าออกซิเจนในน้ำเวลานี้ 0.87 ณ ปัจจุบัน ค่าออกซิเจนในน้ำครับ ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ได้เรียนทางหน้าห้องของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้วเพราะไม่มีการนัดหมาย นะครับท่านก็เลยบอกว่า ให้ผมดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น paper นะครับเสนอท่านอีกทีในเรื่องน้ำเสีย นะครับทุกปีหน้านี้หลังจากปีใหม่ หมดหนาวเสร็จปั๊บ จะมีการผลักดันน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ แต่ว่าประสบปัญหาน้ำเสียทุกปี ที่จะต้อง มีปลาตายยกตัวอย่างผู้ใหญ่สุรัตน์ด้านหลังนี่แหละครับเป็น ต่อไปจากกระชังปลากระพงเนี่ยเป็น กระชังของไอ้ปลานิลนะครับนี่ก็ปลาตายทิ้ง 3-4 ตัน ซึ่งเป็นปลากำลังจะจับ แล้วก็ทั่วไปเลยจากบ้านห้วยชันบึงท่าแกอะไรลงมาในเขตของเราเนี่ย ช่วงนี้เสียหายไปเป็นหลายๆล้านซึ่งเป็นน่าสงสารซึ่งเป็นช่วง ที่กำลังจับปลาพอดีตัว8 ขีด 7 ขีดจับก็ไม่ทัน